ปัดโถอุกลุกคุกคุมาแล้วบะเนี่ย สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีซีสุทุกคนพี่น้องเอ้ยสุหมองสุบอล อะไรไพ่คือมืดในแถวนี้อันนี้กล่องนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแปลงใหม่จะก่อน
ลมตึกเลย นะ
ลงปรับลงอีกพี่น้องเอ้ยแสงกันได้ เดี๋ยวพี่น้องเด้อกินข้าวแลงนำกันสู่ทุกคน
มันลงเอง มันลงเอง
อืม วันนี้มีแขกพี่น้องเอ้ยเนาะ
แขกบ่มีหนวด
สบายดี แขกบ่มีหนวดเนี่ย <laughs> ไปสอนนะกับมากับเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ กินข้าวแลงนำกันพี่น้องเอ้ย
เอานำกันเด้อในบ้าน
มาเด้อแม่มาเด้อ นี่อุกลุกอยู่ เขาน้ำบาวไทยบ้านพี่น้องเอ้ยมาเนี่ย
มองทุกก่อนกินข้าวนำกันเด้อ
เห็นมาเครื่องตัวน่ะ เครื่องตัวดำก็เอ็มลงสิ
มันเด้อเนี่ย กร้อยกุ้งพี่น้องเอ้ย
เป็นก้อยกุ้ง
ไม่ค่อยหรอก
อืม
แม่นบ่
โอ้ยก็แม่นแล้วเนาะ
ซอยกุ้งมา
ก้อยกุ้งพี่น้องเอ้ยเนี่ย มีทั้งแบบสุกแล้วก็แบบสดพี่น้องเอ้ย
ลงระบบ
สองระบบเลยก้อยกุ้งเต้น
ปลาสามโมงปลาย
หมดจอเมื่อกี้เขาแรกน้ำกันพี่น้องสุขุสุคน นี่พักเข้าก็ได้บ่ต้องห่วง ผักสดพี่น้องเอ้ย มะแข้งมะเขือ ผักอ่า
เลิศ
เลิศเนาะ
เอาทอง
ใบบัวบกข้าวทองพี่น้องเอ้ย แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ยจดจัดจดจัด หมดจอมาพี่น้อง มาพี่น้องมา
มากินข้าวห่วม
แรงน้ำกันพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
ปลาน้ำ
กินข้าวห่วมค่ะ
ก้อยกุ้งก้อยกุ้ง
ไปใส่เบ็ดพี่น้อง ใส่เบ็ดกบ
เป็นกบบ่ เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปยามเป็นกบน้ำบ่อที่บ้านนี่พี่น้องเอ้ย
เอาไปเปิดมาด่วน
จักแล้วแต่
เปิดเนาะสามโมง
สามโมงแล้ว
มันก็เปิดตอนนี้เลยครับ โอ้โหมันเลิกหรือบอกมันอยู่เครื่องจะปิดบ่ปิดทางบ่แล้ว
ปิดเลยเลย
โอ้
ระยะมืออื่นยังเปิด มาพี่น้องมาปล่อยกุ้ง
พี่น้องมาเด้อ
แซ่บๆกินลูกไปกินลงมือแล้ว ก้อยซุปก้อยสด
โอคิวบ่ได้สิ โอคิวเหรอ
มะเขือมาจากบ้านไปนู่นอีกพี่น้องเอ้ย
อร่อยไหมคะ
สุดยอด
อร่อยครับ
อร่อยครับ
ตื่นเต้น
มา เฮ้ย ไปทำงานอยู่คนพูดไทยหรือพูดลาว
ค่ะ
พูดไทยบ่
ว่าดังๆหน่อยว่าสัน เอฟ ซี ว่ะ อ่าเสียงไก่ยังดังกว่าเลยว่าสัน <laughs> เมื่อนั้นเลยคอยกินข้าวกับเราสองคนนะ พูดดังๆหน่อย
พูดบ่ พูดไทยนะบ่เป็นพูดลาวกับใครแน่แม่นบ่
พูดไทยไม่เป็น
อืมพูดลาวของใครเนี่ย
อืม
ลาวก็ไม่รู้
เปิดนอกมาแล้ว
อืม พักพี่น้องเอ้ยพักหลาย
แต่ว่าพระมันคือเครื่องนั่นเลย
เด้อ
นี่ใบถั่วพู
ๆอืม
เหมามาแข็งแท้
อืม ครับครับ
แข็ง
อืม
มีซื้อเสียเขามาที่บุญของเขา
บ่ได้มา
มาได้มอนมั้ง
หมอน อืม
อะไรวะจะชวนซอยจุ
เลี้ยงงัว
เป็นลิงงัวบ่ คักพี่น้องครับ
เจ้าบ่เมื่อนอนข่อยข่อยลงนอนลุ่มแล้วว่ะ
หึ
น้อย
ไม่ว่า
น้อยบ่มานอนนำแม่แม่เลยลงนอนลุ่มแล้วว่ะ
อืม
เออ
มันเทิงผู้เดียวฮะ
อืม
ของได้วางจะขึ้นมาเห็นหม้อน้อยตัวนึงไปนอนอยู่แก๊สถ้ามันนอนอยู่แก๊สเป็นก็สบายไป
อืม
พยายามกินนมแล้วมันก็
มีประสบการณ์แล้วบ่
ไปรีอีกคนเลย
เกี่ยวมีแน่เลย ว่า
แทบบริดับบรินอนพี่น้องเอ้ย ชุดแรกนะ ถึงโชว์ย้อน
ยังบ่บ่
อืม
โอ้
ไม่ได้นอนจากนี้เลย
ยาม
เดี๋ยวมันตายนะฮะยังแม่มันทับ
อืม
สมมติรับไปนอน เนาะ มักพริกดิบ ไม่มัก
ไปคูนาก่อน
อะไรพี่น้องเอ้ย
เอาแก้ม
อืมอะไรก็คักเว้ย พอดีหน่วยละค่ำเนาะ
มาใคร
อืม
แซ่บปุ๊บใครเนาะไอ้จัง
เผ็ดแห้งนะระวังนะ หมดที่จะบอก
โหลดคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อน นะไง
หาแล้วบทตอบ
มันบ่มีสัญญาณเล่นยากยาก มันต้องใช้อันดาต้าเท่าไหร่ แพงสุดเลยนั่น มันเล่นยากอยู่
ว้ายยังหมดสุด
อะไร
ครบจิตแจนผล หลายได้ของสุดยัง
หกเจ็ดแสนบาท
อืม
เงินเดือน YouTube แบบฮอด งามาทอด มาเถิด ก้อยกุ้ง มามาใส่ยาพูดนะ พอกินอยู่ เอาเอา
มามามาเอาสิ
มาไว้ไหนบอกอย่าพูดนะ
มันเป็นหัวอยู่
อย่าดอนเนื้อ บริย่างไปเอิ้นโทรเอาเพิ่น อะไรบอกเพิ่น เขาไปสอนกุ้งมาแล้ว มันเป็นทามหาบักเรา
อืม
นางบ่ได้กินนั่น
อืมก็อยากถามเจ้าอยู่ลุง
บ่มือ
กุ้งนะ
ที
อืม
เดี๋ยวกินอยู่อยู่นะ
บ่ได้กิน
หัวโมง
บนไปสอน
มันจะไปสอนมันบ่มีหยัง
เออว่าฉันซะ เมื่อโมมีเนาะ มีเงี้ยอยู่หลังบ่มี
บ่มีหยังสอน
อืม
บ่ได้กิน
เลยไม่ได้กิน
ไปสอนก็พอได้กิน
อืมมันอย่างอื่นดอก
มาเพิ่นก็บ่
ปูปลาหน้าน้ำนะเคยกินอยู่เนาะเป็นแฮ บ่ได้กินแต่กุ้ง มาเด้อป้ามาเด้อ ฮัก
ใส่พูดได้ไง
ฮักก็ลงมือหนึ่ง
อ่ะโอ้ย
นี่ก็
ไปกินส่อง
นอนละ
อย่าพูดเลย ให้เราเขาให้เหนียวเนาะ
อืม
ไปวางพ้นตรงใหม่มาเนี่ย
ว่าว่า เหรอ
เลิกจน
หืม
ในวงลายหนุ่มปลาเลี้ยง
ไม่ใช่ประธานนะ
มารับประทานบ่
อืม ลุงเนี่ยป้าประมาป่ะ
โอ้ยเรากินแล้วเรามาเลย
มาปามา
อย่าพูดได้ไง
เอาค่ะ
โอ้
อย่าพูดเลย
นอนแล้ว
พักมา
นอนละ
กินแกงอันเฮ็ด
ไปว้าว
ห่อสดจากสวนไปจาก
กูว่าผู้ใด
พี่มาน้องพี่ป้า
ถามลุงมึงว่า
พี่พี่
นะ
สีเอาบักสีมาบ่
พี่
มันใส่เวทกัน
ใส่เบ็ดงอมงอม
ผมมาเจอครบ
ครบ
กูก็เดี๋ยวบ่ได้แบบมึงได้
อืม
เอิ้นถามเจ้าก็บ่ได้ตอบมันว่า
อืม
บ่ได้ยิน
มันสิได้ยินบ่ ไล่จาก อ่ะกินไม่ใช่ใครเข้ามา
มันต้องมกกว่าซิว
เพิ่นบ่กินบ่
มาทิวสุกแล้ว
หิวแห้ง ดึกก่อนนะ
อันนี้ ผักบัวเลยนะหันได้เนี่ย ผักบัวน้อยติดมาแต่ว่ามันเปื่อยนี่
อืม บ่ มากิน
หืมปรุงน้อยพอดีกินเนาะ
อืมเอารีบละ
อะไรแล้ว เขาจะสั่งจะจะพักขาไป
เห็นไม่ได้
อืมไม่ไม่
มาพักก่อนเมื่อบ่
อืม
เขาหัวผ้าพักแพ้วอืม งามเลย
เก็บเก็บใส่ตู้เย็นบ่เนี่ย
หืม
มันก็บ่ตู้เย็นเนี่ย
ที่ไปสอนมาบ่
ตะกี้เขาคิดว่าอยาก
ไม่ได้เก็บมา
ว่าย นี่นะ
อ่ะ
ตะกี้ว่าอัน
บ่ตะกี้คิดว่าอยากออกไปสู่จะหาเฮ็ด
อืม
เฮ็ดพวกของบ่ใช่ไหม
พอออกไปเพื่อจะหามาเลย
ได้อยู่ปะ
อืมเฮ้ยเพิ่ม จะเท่ากูแกงเลือกแกงไปให้หยุดเนื้ออัน
อืม
อันเอามาเกลือจะแบ่งมาให้ช่วยแล้วไปร่อนอะไร หนึ่งว่าไปร่อน
อืม
มันกินหนากินอยู่มื้อน่ะก็
นั่นแหละอืมมันอะไรกินเนาะ
เพื่อเพื่อจะลงมาวันประหัส
ไปดอนนะ
มาประหัสไปจะเป็นรถ
อืม
อ๋อสอบหน้า
อ่ามันจะบ่ายบ้าง
หน้าเป็นโซ่หน้าหน้าห้องใช่ไหม
อืม
นอกหน้า
แซ่บๆพี่น้อง
แม่เลี้ยงเพิ่นเลย
อืม
ซุ่มแซวยามค่ำ
แต่เพื่อเราน้อยๆเราเลี้ยงเป็นไง
อืม
เออย่าทั้งพี่น้องทั้งผู้ดอน
อืมหน้าห้องเพิ่นคือบ่มีผัวนี่
อืม
นั่นใกล้กันนี่
เอาขึ้นว่าพี่น้องทั้งอันผู้ดอน
ติดกันแต่เป็นเจ้าของดอกครับเพิ่น
นี่ก็ประกาศ กาดแหน่
อืม
มันเขาอยู่กับบ่มีผัว
ค่ะ
อืม
หน้าอันผู้อยู่นอนทางนอกกับบ่มีผัว
อืม
ว่าผู้ป่วยในบ้านโสบ่
สองคนสามคน
มาลองบัวเพิ่น
ว่าเราพี่น้องผู้ดอน ปิดกล้องกินต่อพี่น้องเอ้ย
นี่คือข้าว
เพาะกันขีบหนาขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อ
แกงอันเฮ็ดน้อยหนึ่งฮะ
สบายดี
สบายดีแซ่บแซ่บ
สบายดี
สบายดี
แซ่บนัวแซ่บนัวหน่อย
แซ่บแซ่บ
แซ่บคือเก่า
ก้อยป่า